โตโน่ ณิชาตอบสถานะหลังนับวันยิ่งดูมุ้งมิ้งตอนนี้เรียกแฟนได้หรือยัง เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นครับที่มีแฟนๆคอยลุ้นคอยเชียร์อยากให้กลายมาเป็นคู่จริงกัน ซึ่งก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักกุ๊กกิ๊กชวนให้ลุ้นให้แฟนๆได้กรี๊ดกราดกันตลอดเวลาสำหรับคู่ของหนุ่มโตโน่ ภาคินและสาวณิชา ณัฏฐณิชาที่ตอนนี้ครับกำลังมีงานละครด้วยกันคือเรื่องดวงใจในมนตรา ล่าสุดนั้นวันนี้ครับโตโน่ ณิชาก็ได้ออกมาเปิดใจกับทางรายการบันเทิงดังเพื่ออัปเดตผลงานช่วงนี้พร้อมกับมาเผยสถานะความสัมพันธ์กันด้วย โตโน่นะครับแซวณิชาว่าเป็นมาเฟียกองถ่ายเป็นแบบนี้ตั้งแต่เรื่องที่แล้วมาตอนนี้ก็หนักข้อขึ้น นอกจากเขาครอบครัวของเขาก็ยังมีช่างแต่งหน้าช่างผมด้วย แม้แต่น้องๆเด็กๆก็มาร่วมสมทบขบวนการนี้กับเขาด้วย คือขบวนการกลั่นแกล้งตนก็มีแอบเอามือถือตนนั้นไปถ่ายแกล้งแบบมั่วไปเลยสาวณิชานั้นโต้ว่าไม่ได้แกล้งวันนั้นเป็นการถ่ายซีนอดีตวันสุดท้าย ก็เลยอยากถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันแต่โทรศัพท์ตนไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็เห็นว่าอันนี้ใช้ได้ก็เลยหยิบมาถ่าย ส่วนเรื่องที่ตอบคอมเมนต์แซวคุณแม่ของฝ่ายหญิงว่าฟ้าดินเป็นพยานถ้าผมไม่ได้ใส่ร้ายขอให้ลูกสาวแม่ชอบผม โตโน่นะครับบอกว่าก็มือดันไปโดนมือถือตนไม่ได้จะพิมพ์ตนเอามือถือไว้ในกระเป๋ากางเกงขับรถอยู่ก็น่าจะเป็นเนื้อผ้าที่ไปกดโดนทับปุ่มส่วนวันที่ไปเที่ยวอยุธยาวันแม่โตโน่นะครับเผยว่าก็คือบังเอิญไปเจอกันไม่ได้นัดกัน คือคุณแม่อยากทำบุญก็เลยนัดกันกับน้องสาวแล้วก็ดันไปเจอณิชากับคุณแม่พอดีถูกถามว่าเป็นแฟนกันแล้วหรือเปล่าโตโน่นะครับก็บอกว่าตนก็อายุสามสิบสี่แล้วณิชาก็ยี่สิบสี่ ถ้ามันใช่มันก็คงใช่ อันนี้ตนพูดคนเดียวไม่ได้ก็ต้องอยู่ที่ณิชาด้วย ตนยังอยากให้ณิชาและตนโฟกัสกับหน้าที่การงานที่ต้องทำอยู่เรื่องชีวิตส่วนตัวเราไม่อยากไปกำหนดว่าต้องเป็นแฟนกันไหมหรือยังไง ตอนนี้ตนก็ยังเหมือนเดิม คือมีแต่ความหวังดีและความรู้สึกดีๆให้ก็ยังเหมือนเดิมกับวันแรกที่เราเป็น ส่วนเรื่องสถานะตนไม่ได้ซีเรียสว่าเขาจะให้ตนอยู่ในสถานะไหน ณิชานะครับเผยว่าความสัมพันธ์ของคนมันจำกัดความยาก คำที่ทุกคนถามหรือคำว่าแฟน มันจะมาตอนไหนหรืออะไรจะบอกถึงตรงนั้น รู้สึกว่าอะไรที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นแบบนี้ ความรู้สึกที่มีมันก็มีตอนนี้ก็คือเป็นแบบนี้ โตโน่ครับก็บอกขึ้นมาว่าคือไม่ได้มีความรู้สึกว่าคำว่าแฟนมันสำคัญ ณิชาก็กล่าวเสริมว่าใช่ใช่ มันแค่เป็นคำคำหนึ่งหวังดีมีแต่สิ่งดีๆให้กัน โน่ณิกล่าวทิ้งท้ายครับและนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์อัปเดตล่าสุดครับของคู่จิ้นคู่ดังครับอย่างหนุ่มโตโน่ ภาคินและสาวณิชา ณัฏฐณิชาครับที่ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเอาไว้ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ